เมื่อได้รับคำชมจากหลินว่านเอ๋อ อันเฉิงซีก็พูดอย่างถ่อมตัวว่า ท่านผู้อาวุโสท่านใจดีเกินไปแล้ว ตอนนี้ข้ายังห่างไกลจากการโต้กลับ ข้าแค่กำลังเตรียมการบางอย่างไว้อย่างลับๆเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น สามีของข้ายังวางแผนไว้หลายอย่างให้ข้า ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต และท่านยังตั้งทีมมืออาชีพไว้ด้วย ไม่เช่นนั้น หากข้าต้องอยู่คนเดียว ข้าคงหนีไม่พ้น หลินว่านเอ๋อยิ้มเล็กน้อย และถามว่า ท่านหญิงเย่ ประสบความสำเร็จในความก้าวหน้าครั้งสำคัญใดๆจากตระกูลหวู่หรือไม่ อันเฉิงซีกล่าวว่า พูดตามตรง ท่านผู้อาวุโส มีคนในตระกูลหวู่จำนวนหนึ่ง ที่รู้สึกว่าตระกูลหวู่ได้ช่วยเหลือและสนับสนุนการกระทำอันชั่วร้ายของหวู่เฟยหยานมาหลายปีแล้ว แม้ว่าพวกเขาจะได้รับผลประโยชน์ทางวัตถุมากมาย แต่พวกเขาก็ทำบาปหนักเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ผู้ที่คิดจะโค่นล้มหวู่เฟยหยานนั้น ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งสูงส่ง ถึงแม้ว่าพวกเขาจะสามารถให้ข้อมูลได้บ้าง แต่ก็ไม่น่าจะช่วยอะไรได้มากนัก หลินว่านเอ๋อพยักหน้า พลางนึกถึงความก้าวหน้าอย่างกระทันหัน แล้วกล่าวว่าความคิดของท่านหญิงเย่เป็นแรงบันดาลใจให้ข้า แม้ว่าสมาชิกส่วนใหญ่ของตระกูลหวู่จะช่วยเหลือและสนับสนุนความชั่วร้าย แต่พวกเขาก็กังวลเกี่ยวกับอนาคตอย่างแน่นอน ตลอด สามถึงสี่ร้อย ปีที่ผ่านมา พวกเขาได้รับการคุ้มครองจากหวู่เฟยหยาน ทำให้พวกเขาสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจ และร่ำรวยมหาศาล แต่หวู่เฟยหยานเหลือเวลาอีกไม่ถึงร้อยปี พวกเขาคงกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นหลังจากการตายของนางอย่างแน่นอน ดวงตาของอันเฉิงซีสั่นไหว และเขามองไปที่หลินว่านเอ๋อ รอฟังคำพูดต่อไปของเธอ หลินว่านเอ๋อกล่าวต่อ ถึงแม้ตระกูลหวู่และหวู่เฟยหยานจะอยู่บนเรือลำเดียวกัน แต่หวู่เฟยหยานไม่มีทายาทเป็นของตนเอง เธอไม่ต้องกังวลเรื่องการสืบทอดสายเลือดหลังจากตายไป แต่ตระกูลหวู่แตกต่างออกไป พวกเขาไม่มีน้ำยาอมตะ พวกเขาอาศัยการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงสถานะปัจจุบันเมื่ออายุขัย ห้าร้อย ปีของหวู่เฟยหยานสิ้นสุดลง ลูกหลานของตระกูลหวู่จะยังสามารถควบคุมผู้อาวุโสทั้งสามได้หรือไม่ พวกเขาจะยังสามารถควบคุมหน่วยสังหารและทหารม้าองครักษ์ได้หรือไม่ พวกเขาจะยังสามารถต้านทานศัตรูภายนอกของสมาคมโปชิงได้หรือไม่ นี่อาจเป็นปัญหาหนักหนาสาหัสที่ตระกูลหวู่จะต้องเผชิญ ดังนั้น ฉันคิดว่าเราควรหาวิธีทำให้ตระกูลหวู่ตระหนักถึงความเสี่ยงอันใหญ่หลวงนี้ และค่อยๆทำให้พวกเขาห่างเหินจากตระกูลหวู่เฟยหยาน ในขณะเดียวกัน เราก็ควรทำให้ตระกูลหวู่เฟยหยานตระหนักถึงความเสี่ยงที่จะถูกทรยศจากตระกูลหวู่ด้วย เธอเป็นคนขี้ระแวง และชอบใช้ความรุนแรงโดยธรรมชาติ เมื่อเธอเริ่มปกป้องตระกูลหวู่ พวกเขาก็จะมีความแค้นเคืองต่อกันสำหรับตระกูลหวู่เฟยหยาน การแก้ปัญหาความห่างเหินของตระกูลหวู่จะเป็นปัญหาเชิงระบบที่สร้างความปวดหัวอย่างมาก อันเฉิงซีกล่าวอย่างประหลาดใจ ความคิดของท่านผู้อาวุโสทำให้ข้ากระจ่างแจ้ง การปรากฏตัวของหวู่เฟยหยานกำลังลดน้อยลง ตระกูลหวู่คงกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ หากเราหาวิธีเพิ่มความกังวลของตระกูลหวู่และปลุกเร้าความสงสัยของหวู่เฟยหยานได้ ความขัดแย้งภายในระหว่างพวกเขาอาจเทียบเท่ากับกองทัพนับพัน หลังจากนั้นเธอจึงถามหลินว่านเอ๋อว่า ผู้อาวุโสมีความคิดดีๆ อะไรบ้างไหม หลินว่านเอ๋อคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ยิ้มและถามว่า ลองเปลี่ยนเรื่องของฉันกับหวู่เฟยหยานเป็นบทละครสั้นๆ ดูไหมอ่า อันเฉิงซีอุทาน ผู้อาวุโส ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้น หลินว่านเอ๋อกล่าวอย่างใจเย็นว่า สามร้อย ปีที่ผ่านมาข้าหลบซ่อนอยู่ทุกหนทุกแห่ง และหวู่เฟยหยานก็เช่นกัน พูดตรงๆเลย เราทั้งคู่เป็นปีศาจร้ายอายุหลายร้อยปี แก่เกินกว่าจะปรากฏตัวในที่สาธารณะ เรามาสร้างเรื่องราวของเราให้เป็นบทละครสั้นๆกันเถอะ ให้มันจบลงที่หวู่เฟยหยานสิ้นพระชน เมื่อสิ้นอายุขัย ห้าร้อย ปี เช่นเดียวกับพระพันปีฉือสี่ ทุกสิ่งสูญหายไปในอากาศ และตระกูลหวู่ก็ล่มสลายอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นฉันคิดว่าเราควรหาวิธีทำให้ตระกูลหวู่ตระหนักถึงความเสี่ยงอันใหญ่หลวงนี้ และค่อยๆทำให้พวกเขาห่างเหินจากตระกูลหวู่เฟยหยาน ในขณะเดียวกัน เราก็ควรทำให้ตระกูลหวู่เฟยหยาน ตระหนักถึงความเสี่ยงที่จะถูกทรยศจากตระกูลหวู่ด้วย เธอเป็นคนขี้ระแวง และชอบใช้ความรุนแรงโดยธรรมชาติ เมื่อเธอเริ่มปกป้องตระกูลหวู่ พวกเขาก็จะมีความแค้นเคืองต่อกันอย่างแน่นอนสำหรับตระกูลหวู่เฟยหยาน การแก้ปัญหาความห่างเหินของตระกูลหวู่จะเป็นปัญหาเชิงระบบที่สร้างความปวดหัวอย่างมาก อันเฉิงซีกล่าวอย่างประหลาดใจ ความคิดของท่านผู้อาวุโสทำให้ข้ากระจ่างแจ้ง การปรากฏตัวของหวู่เฟยหยานกำลังลดน้อยลง ตระกูลหวู่คงกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ หากเราหาวิธีเพิ่มความกังวลของตระกูลหวู่และปลุกเร้าความสงสัยของหวู่เฟยหยานได้ ความขัดแย้งภายในระหว่างพวกเขาอาจเทียบเท่ากับกองทัพนับพัน หลังจากนั้นเธอจึงถามหลินว่านเอ๋อว่า ผู้อาวุโสมีความคิดดีๆ อะไรบ้างไหม หลินว่านเอ๋อคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ยิ้มและถามว่า ลองเปลี่ยนเรื่องของฉันกับหวู่เฟยหยานเป็นบทละครสั้นๆ ดูไหมอ่า อันเฉิงซีอุทาน ผู้อาวุโส ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้น หลินว่านเอ๋อกล่าวอย่างใจเย็นว่า สามร้อย ปีที่ผ่านมาข้าหลบซ่อนอยู่ทุกหนทุกแห่งแล้วหวู่เฟยหยานก็เช่นกัน พูดตรงๆเลย เราทั้งคู่เป็นปีศาจร้ายอายุหลายร้อยปี แก่เกินกว่าจะปรากฏตัวในที่สาธารณะ เรามาสร้างเรื่องราวของเราให้มันจบลงที่หวู่เฟยหยานสิ้นพระชน เมื่อสิ้นอายุขัย ห้าร้อย ปี เช่นเดียวกับพระพันปีฉือสี่ ทุกสิ่งสูญหายไปในอากาศ แล้วตระกูลหวู่ก็ล่มสลายอย่างสิ้นเชิง